เชลขา สวัสดีวันนี้วันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้น้องเชลไปโรงเรียนวันแรก ขณะนี้เวลา 9 โมง 8 นาที วันนี้จะเอาน้องเชลไปโรงเรียนวันแรก มาดูนะครับ วันนี้น้องเชลจะร้องไห้ไหม เชลขา ถ่ายไว้ก่อน วันนี้เชลจะไปโรงเรียนวันแรกนะ เอาไว้ให้เชลดูตอนโตไง เชลอย่าร้องไห้เด้อ เชลขา ไปโรงเรียนไหมคะ
ไป
ไปไหม
โรงเรียนไหมคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะแม่ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ เฮ้ยเอากระเป๋าก่อนดีกว่าโรงเรียน
ไป ดูเจ็ด ออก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 
อึ๊บชอบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมปะ
ค่ะ ไป
มันไปเด็
เดี๋ยว
ที่นอนกับเพื่อน ที่นอนกับเพื่อน ที่นอนกับเพื่อน
โรงเรียน
ไป โรงเรียนไหน
ยังไม่ได้เขียนอะไรอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใครอยู่
นอนกับเพื่อน
เนี่ยนอนกับเพื่อน เชลค่ะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนค่ะ
อันนี้มา
เชลอย่าร้องไห้นะ เชลขา วันนี้มาโรงเรียนอยู่กับเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่เร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้สวัสดีคุณพ่อค่ะ
ด้วย
สวัสดีพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
นะคะ
เป็นเด็กดีจังเลย9 โมงแล้วเชล เอามาดูเชลจะร้องไห้ไหมวันนี้ เชลอย่าร้องไห้เด้อ
นอนกับเพื่อนนะ เพื่อนแป้งนอนกับเพื่อน
เชลขา เชลอย่าทำตามเพื่อนอะไรไม่ดีอย่าทำตามเพื่อนเด้อ โอเคค่ะ อะไรไม่ดีอย่าทำตามเพื่อนนะคะ
ค่ะ
คุณครูพูดอะไรให้เชื่อฟังเด้อ
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอายิ้มหวาน บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเชลกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะ
ไหนห้องครูจอยอยู่ตรงไหนห้องคุณครูจอยอยู่ตรงไหนคะน้องเชลจำได้ไหม จำได้อ๋อน้องเชลจำห้องของครูจอยได้นะ พาแม่ไปเนาะห้องอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ไง
ไหน
ไหนห้องครูจอย อยู่ไหนคะ
ไหนห้องครูจอยอะตรงไหนคะ
นี่ไง
ไม่ใช่
เอาเดินเดินเดินพาแม่ไป
นี่ตรงไหนอัน
ฮะ
ตรงไหน ของห้องนี้
ไหนพาแม่ไปเดี๋ยวห้องครูจอย
สวัสดีครับผม
อ๋อ
มาเลย
ใส่น้องพุ่งพุ่งกับตาย
โอ้รออยู่นี่แหละเข้าไปหาเพื่อนเลยค่ะ
หมดเลย <laughs>
โอเคจ้านมอะไรเพื่อนอยู่ในกระเป๋าครบหมดแล้วเนาะ
อันนี้เป็นไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะคะแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อย
อ๋อไม่ได้ใส่ไว้เลยบ่ใส่ไว้ก็ได้จ้ะ
บอกยังไม่เป็น ไม่ใส่ไว้เลยเนาะ
ใส่ไว้เลยก็ได้ไปวางไว้ฝั่งนี้นะคะไปเข้าไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนเขากำลังจะระบายสีหนูระบายสีไหมคะ
อ๋อ สวัสดีครับ <laughs>
ไปสิ
โอเค
ระบายสีค่ะ
ระบายสีกับเพื่อนนะคะเดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วเราค่อยเล่นของเล่นกันนะ
เดี๋ยวแม่พาไปเยี่ยวก่อนนะคะ
โอเค ได้ค่ะว้ายอย่าเพื่อนจะตกใจ
ว้าวใจเขามา
ป่ะเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันแล้วเราค่อย
โอเค ส่งคุณครูเรียบร้อย เป็นยังไงแม่พันเทนน้ำมูอยู่ปะ
บ่เห็นแล้วตอนนี้คนไปอยู่ข้างใน
เข้าไปดูไม่ได้นะเชียว ให้อยู่กับเพื่อนเด้อ
ตอนครูพาเด็กจริงเหรอ
บอก โอเคกลับแล้วเชล แล้วเชลค่อยดูตอนโตนะ มาส่งน้องเชลเข้าโรงเรียน
เล่นกับเพื่อนเลย
อืม